ไอเดียว มึงรู้ป่ะว่าเมื่อคืนกูกลับบ้านลับมาได้ไงอ่ะแล้วเกื้อคุยกับเฮียเหลียนหรือยัง
นั่นไง
ถ้ากูถามความลับกูก็แตกหมดดี
คุณเกื้อหายไปไหนมาคะ ป้าจ๋าจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วค่ะ
คิริน ซีลิน ถ้ำมังกร ยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่อีกนะ ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว
กูจำได้ลางๆอ่ะว่ากูเหมือนกูเจอผู้ชายคนนึงเหมือนเฮียเหลียนเลย
เฮียจริงๆใช่ไหมอ่ะ เกื้อนอนเถอะ
แล้วถ้าเป็นเฮียขึ้นมาจริงๆอ่ะเกื้อทำไง
สรุปจำไม่ได้จ้ะ
สรุปจำไม่ได้จริงๆ
เออ
<laughs> ยังไง EP นี้เธอ
EP นี้หรอ
อืม
อ่ะจริงๆมันก็ตั้งแต่ EP ที่แล้วแหละที่เราหมั่นไส้เฮียเออจะอะไรนักหนาเหรอ
อืม เออ
ก็มั่นกันตั้งนานแล้วก็ไม่แสดงออกสักทีก็เลยบางทีเราเห็นแล้วก็อึดอัดแทนเกื้อเหมือนกันที่ต้องสองบทบาทนะเดี๋ยวก็จะเนี้ยบพอ รับหลังปุ๊บก็ค่อยเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
อืม
แล้วยิ่งตอนจะจบแบบมาว่าให้น้องอ่ะเหมือนอะไรแอนนาเบลอะไรก็ไม่รู้ก็เลยอยากให้น้องมันระเบิดใส่สักครั้งหนึ่งก็เลยเออสักทีได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องสักทีว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะที่ทำน่ะฉันแค่อยากทำให้ ในสิ่งที่เธออยากเห็น แต่ไม่ใช่ตัวฉันเลยอะไรเงี้ยแล้วพอมาเห็นอย่างเงี้ยเออ สมน้ำหน้า
ไม่ไงก็
หึงสักที
ด้วยความที่ตัวน้องอ่ะชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีอย่างงี้ไงเธอชอบขับรถอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ได้เห็นในมุมหนึ่งของน้องอ่ะที่น้อง
เออ ใช
อยากจะให้เฮียเห็นนะที่ฉันไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้นนะฉันมีในมุมตรงเนี้ยอยากให้เฮียได้
่
เปิดรับบ้างอย่างนี้ แต่ก็ด้วยความ
เออได้เห็นสักที
แต่ก็ด้วยความเฮียเนาะเราก็ต้องเข้าใจอยู่นะว่าเขาเป็นนักธุรกิจ เขาก็จะต้องแบบมีมาดมีทรงนิดนึงเพื่อที่จะให้ดูลุคตัวเองเออมันต้องมีมาดมีทรงไงเธอ
เออ เออมีมาด เออ
แต่ความน้องอ่ะเข้าใจไหมก็คือก็เข้าใจแหละเพราะว่าด้วยความตัวของเกื้อเองอ่ะ ก็รักมาตั้งแต่เล็กใช่ไหมมั่นกันแต่เล็กไงเออก็อยากได้ความรักที่เป็นเหมือนคนทั่วไปที่เขาให้เขารักกันเออมีอาจจะมีคริสบ้างมีนู่นมีนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากมีแบบจับมือกินข้าวกันนุงกันหนิงกันแต่ด้วยความ
อืม
feel ที่ ลุคของเฮียก็เป็นแบบ
เออ
feel แบบนิ่งๆก็คือไม่มีอะไรที่แบบฉูดฉาดขึ้นมาแต่นี่ก็
คีปลุก
ใช่ใช่ อ่ะขอโทษนะคะอาจจะมีเสียงน้องหมาเล็ดลอดนิดนึงนะคะ
อ่า
ไม่เป็นไรเนาะ ก็อ่ะกลับมา <laughs> อ่ะเรามองในมุมมองที่ตอนที่ชอบฉากตอนที่น้องไปร้องเพลงคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉันทั้งที่มันรู้สึกฝืนใจตัวเองอ่ะเข้าใจไหมคือยังรักเขาก็ไม่ได้อยากถอนมั่นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบฉากนี้มากเพื่อที่แบบ
อืม
เป็นแบบขนาดเราดูเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็บิวอารมณ์เราอะแบบว่าเออฉันรักนะแต่ทำไมเขาไม่รักฉันบ้างเลยหรือฉันต้องไปเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉันจริงๆหรอเขาอาจจะไม่ได้รักฉันอย่างเงี้ยเธอเข้าใจ feel น้องนะน้องร้องไปก็เออรู้สึกแบบ
เออ ร้องไห้ไปด้วยตอนร้องอ่ะ
ใช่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 ก็เลยรู้สึกชอบฉากนี้ด้วยอ่ะในส่วนมุมมองนะก็อย่างพูดเหมือน
อ่า
EP ก่อนที่ว่าเฮียความหมายของแอนนาเบลของเฮียนะไม่ได้มองว่าเป็นผีเป็นอะไรที่น่ากลัวนะเพียงแค่ว่า ทำไมเธอมีลูกเล่นอะไรหรือเปล่าเธอมีหลักอะไรอย่างเงี้ยในความหมายแอนนาเบลตัวนั้นนะไม่ได้มองว่าที่ว่าเกื้อเป็นแอนนาเบลนี่อาจจะไม่ได้ว่าหน้าตาหรือความน่ากลัวอะไรอย่างงี้ไงนี่มองนะ
อ๋อ อ่า หล่อ
แต่พูดถึงในส่วน EP หน้าเนาะ EP หน้าไอ้ตัวอย่างหน้า ก็จะเห็นว่า
อืม
จาก EP เนี้ยที่เฮียจูบกับเกื้อไป ทำให้รู้ว่า ตัวเองอาจจะเมาไม่รู้ตัวอีกก็เลยอาจจะยังคิดว่าคนที่เข้ามาช่วยอาจจะไม่ใช่เฮียจริงๆก็ได้นะ
เออ
ตามตัวอย่างก็เลยยังคิดว่าเฮียไม่ได้รักไงทั้งที่ว่าเฮียก็แสดงความรักไปแต่ว่าใน part ที่น้องเมาไงเธอคนเราเมามันไม่รู้เรื่องไงเธอ
แล้วในส่วนของเฮียนะเมื่อกี้ จะเริ่มสืบแล้ว
อาจจะเริ่มสืบแล้ว
ว่า ว่าอีกตัวตนหนึ่งอ่ะเป็นใครเป็นอะไร แล้วปิดบังอะไรฉันไว้บ้างเฮียจะเริ่มสืบแล้ว
อืม อืม
จากที่แรก EP ที่แล้วเราก็คิดว่าที่แรกคิดว่าเฮียรู้ไงแต่เฉลยอ่ะยังไม่รู้นี่หว่าเพิ่งมารู้เมื่อกี้แล้วก็จะตามสืบต่อว่ามีอะไรที่น้องคนนี้ปิดบังฉันไว้บ้างเพราะที่ผ่านมาฉันไม่รู้อะไรเลย
อ่า อืม ใช่ ใช่
อะไรเงี้ย
แต่ส่วนอีกคู่หนึ่งเนาะคนเดียวกับเฮียยี
เออ
<laughs> ก็คืออยากรู้ว่าหลังจากที่เจอกันอยู่ร้านหน้าร้านเหล้าแล้วยังไงต่อ
อ๋อที่ทะเลาะกัน
ก็เลยอยากรู้ว่าเป็นคู่นั้นเป็นยังไงบ้างเราก็ต้องรอดูใน EP หน้าว่า จะในคนเดียวจะบอกความจริงไหมว่าเอื้อเป็นยังไงหรืออาจจะแบบมีทะเลาะกันจนยังไม่ได้บอกความจริงอาจจะบอก
อ่า
อาจผิวเผินก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่า
เออ
EP หน้าจะเป็นยังไงนะคะใน EP นี้ก็ โอเคเนาะ feel good อยู่ก็รู้สึกดีอยู่แล้วก็ยังมีความซึ้งตรงที่ น้องก็ได้แบบ
ตอนร้องเพลง
ตอนร้องเพลงรู้สึกกับตอนที่ฉากกับฉากตอนที่ เป็นเมาแล้วบอกออกไปอ่ะคนเมาอ่ะจะมักจะพูดความจริงไงก็พูดความจริงให้เฮียรู้แล้วว่า
อืม
รักฉันหน่อยรักนิดนึงก็ได้หรือแกล้งรักก็ได้เธอมันก็รู้สึกแบบ
เออ
คนคนนึงอ่ะ
ก็น้อยใจแหละ
น้อยใจ
น้อยใจที่ไม่โดนบอกสักที
น้อยใจ ใช่เป็นเราเราก็รู้สึกเนาะถ้าคนที่เรารักกันแล้วแบบเป็นแฟนกันแล้วแบบรู้สึกว่าไม่ได้บอกรักกันไม่ได้ทำรักไม่ได้ให้ความรักซึ่งกันและกันมันรู้สึกแบบ
อืม
จิตใจมันห่อเหี่ยวนะ
เออ
อ่ะแล้วก็ต้องมาลุ้นนะคะว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะคะยังไงวันนี้นะคะถ้าพูดอะไรผิดไปนะคะในการ recap หรือการ reaction นะคะยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเราพูดตามเนื้อเรื่องที่เราดูนะคะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องมีนัทกับแป๊บซี่นะคะเพจรายได้หนังนะคะแล้วก็เพจบน Facebook นะคะเพจบีดดาราค่ะอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์วายนะคะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรนะคะแต่เราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะคะให้ทุกคนได้ติดตามนะคะยังไงวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะช่วงนี้โควิดนะคะยังไงใครที่จะเดินทางไปไหนนะคะก็อย่าลืมล้างไม้ล้างมือล้างแอลกอฮอล์นะคะใส่แมสใส่ face shield ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากมีนัทกับแป๊บซี่แล้วก็เพจรายได้หนังค่ะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบาย
EP หน้าจ้า